สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับไม้มีรถไฮไลท์เด็ดๆ สวยๆ คัดมาให้ชมกัน 4 คันด้วยกัน ก็ได้แก่รถกระบะสายลุย และก็รถ SUV อีก 3 คันด้วยกัน จะมีรถรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันครับ มาเริ่มที่คันแรกครับ กับรถกระบะแต่งมาแล้วแบบพร้อมลุย Isuzu D-Max V-Cross 4 Wheel Drive ครับ กระบะสายลุยแต่งแบบวัยรุ่นอเมริกันครับ กับเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซล เกียร์ออโต้ ขับ 4 อีกต่างหาก ที่แต่งมาแบบครบช่วงล่างแต่งมาแล้วแบบจบๆนะครับ พร้อมกับล้อ 16 รัดด้วยยางแก้มโต พร้อมลุยทางดินเข้าป่าลุยน้ำครับ ใครที่มองหารถ SUV ยอดนิยมไปใช้งาน 3 คันนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ ใครมีเพื่อนส่งคลิปนี้ให้เพื่อน แม่บ้านคนไหนอยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งาน ส่งคลิปนี้ให้กับพ่อบ้านใจกล้ากับ 3 คันนี้ครับ Honda HR-V E HEV Hybrid ครับ 3 คันนี้นะครับ ตัว RS กับตัว EL เนี่ยจะต่างกันที่สไตล์และก็ออปชั่นครับ เช่น กระจังหน้าสไตล์สปอร์ตของ RS หลังคากระจก panoramic และไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่เป็นเส้นไฟขนานกัน 2 เส้น ส่วน EL เนี่ยจะต่างกันที่มีกระจังหน้าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ และไฟท้ายเนี่ยจะเป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกันกับตัว RS โดยจะเป็นไฟเส้นขนานกัน 2 เส้นครับสำหรับเจ้าตัว RS นะครับจะมีส่วนที่ตกแต่งด้วยโครเมียมมากกว่า EL นะครับ เช่น กันชนหน้าหลัง ถ้าเลือกนะครับ หากต้องเลือกสไตล์สปอร์ตให้เลือก HRV E HEV RS แต่ถ้าหากต้องการความหรูหราและสไตล์ที่เรียบง่าย ก็เลือกเป็นตัว EL ครับ ส่วนตัว EL เนี่ยจะมีราคาถูกที่สุด แต่ว่าจะมีฟีเจอร์ที่จำเป็นแบบครบครันเช่นกัน หากต้องการสไตล์สปอร์ตให้เลือกตัว RS แต่หากต้องการความหรูหราและเรียบง่ายให้เลือกตัว EL ครับ และทั้ง 4 คันนี้นะครับก็คือรถไฮไลท์ที่จะเข้าประมูลที่ออกเพรสสหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายครับ วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมนี้พบกันครับ
สหการประมูล ที่หนึ่งเรื่องประมูล